แล้วก็เป็น สูตรแน่นนะครับ สูตรนี้จะเป็นโมเริ่มต้นนะครับ ลูกค้าซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ราคาถูกแต่ตอนนี้ก็ราคาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าของมันเพิ่มนะครับ โอเค แต่ผมแต่ละสูตรมันก็ตั้งเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะมีเครื่อง มือตั้งเสียงก็2ตัวเลยนะครับผม แต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่การตั้ง บางทีลูกค้าไม่มีเครื่องก็ตั้งได้นะครับ ก็ค่อยๆไล่หาเอานะครับ แต่ผม เวลามันสำคัญนะครับ ทำหลายอย่างนะครับ ผมใช้เครื่องมือ นะครับ อันนี้ก็วิธีตั้งก็ไม่ยากนะครับ ก็คลายน็อตเบอร์14ตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ปรับแกนกลางนะครับ ไขควง ก็ขันเข้าก็ตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นจนเกินไปเสียงมันจะออก ฝั่งที่มันอ่อนก่อนนะครับ เสียงมันก็จะ ไม่แบบเราเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว โมเต็มผมก็จะเปลี่ยนน็อตให้นะครับผม น็อตตัวนี้ผมก็กลึงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่กลึงนะครับ กลึงให้เป็นของเดิมเขาก็กลึงมานะครับ แล้วก็ล็อกนะครับเนี่ย ผมตั้งมันไม่ได้หมุนตามนะครับ แต่ถ้า เวลาขันแล้วมันหมุนตามบางทีมันตั้งอ่อนเกินไปนะครับผม ผมตั้งเสร็จแล้วผมก็จะขีด mark ไว้ให้นะครับผม ลูกค้าไม่พอใจก็ปรับตั้งเล่นได้นะครับ แต่ก็ต้องจำรอบด้วยนะครับผม จำรอบนะครับ ถ้าหลงทางก็กลับมาให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นแต่ที่ผมไม่ได้โมผมก็ไม่ได้ตั้งให้นะครับผม ไม่รู้ว่าตั้งมาสูตรไหน นะครับ ลูกค้าก็ลองปรับเล่นดูเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมโมแต่ของแท้นะครับ ผมโมแต่ของแท้ขายแต่ของแท้นะครับ เนี่ย มัน ของแท้มันเวลาเราปล่อยมือสองราคามันก็ได้ราคานะครับ แล้วก็ การตั้งเสียงอะไรมันก็ง่ายมากนะครับ แต่นี่ก็อยู่ที่ช่างนะครับ ผมถนัดแบบนี้นะครับ แต่ตัวถูกๆก็มีนะครับ ตัวถูกก็ดีนะครับ ตามราคา ไอ้แต่ตัวนั้นที่แต่ก่อนเป็นดราม่านะครับเนี่ยบอกว่าเสียงมันออดออดนะครับ ก็ยังเหลืออยู่เลยนะครับผม ราคาก็ไม่ถึงพันนะครับ วิธีตั้งของผมนะครับ อีกตัวหนึ่ง เนี่ยปรับแล้วนะครับน็อตมันจะไม่ขยับตาม แต่ถ้า ไม่มีเครื่องมือก็ใช้ฝีมือเอานะครับผม แล้วแต่สูตรช่างถนัด จะค่อยปรับไล่หาเอานะครับ